สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคอหวยนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องคนแชร์หวยอยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับไปดูข้อมูลแนวทางตัวเลขฮานอยของแม่น้ำหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะนำพาเพื่อนๆนะครับไปดูข้อมูลแนวทางก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube คนแชร์หวยด้วยนะครับและท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขในการตัดสินใจ นะครับทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ ก็สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับของแม่น้ำหนึ่ง วันนี้แม่น้ำหนึ่งก็ให้วิ่งรูดเก้ากับเจ็ดฟันเก้านะครับวิ่งรูดเก้ากับเจ็ดฟันเก้าเจาะสองตัวนะครับเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ ศูนย์สี่นะครับสามตัวอยู่แถวล่างครับก็จะมีเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดสี่ เก้าศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่นะครับแอดแม่น้ำหนึ่ง ก็ขอบคุณข้อมูลแนวทางจากแม่น้ำหนึ่งนะครับที่ให้ผมมาแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกในคลิปนี้ ก็ถ้าหากเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับเห็นแนวทางตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งตรงใจก็บันทึกเซฟไว้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับร่ำรวยเงินทองหมานๆปังๆเฮงๆกับตัวเลขของแม่น้ำหนึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ